เขาไม่เคยโดนเหรอ
เขาเคย
ไม่เคยโดนเอาใจ
อ๋อ
ผัวจ้า ผัวจ้า ผัวจึง ผัวจริง
นี่ขนาดเสียงแห้งแล้วเนี่ย
จ้า
เมียจ้าเมียจ๋า
จ้าจ้าผัวจ้า
เออพอดีว่า
ผัวจ้า ผัว รักเมียมา
ต้องรักเมียจ้าเมียจ๋าอยู่แล้วสิจ้า
ผัวจ้าผัวจ้า ชอบหอมผีมา
ก็ต้องชอบอยู่แล้ว
ชอบหอมผีมา
ทำไมกูคิดไม่ดีเลย
ก็หอมเมียนี่ไงเมียเป็นผี
อ่า
จ้า
เออพอดีว่า พี่อยากจะถามอะไรสักหน่อยนะจ๊ะ
อะไรล่ะจ๊ะผัวจ้า
พอดีว่าเมื่อวานนี้นะ พี่เห็นผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงสาว
มาเล่นน้ำอยู่ตรงเชิงเขา และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า
นี่นะ
แม่แว่นแก้ว
ไม่นางเห็นแก้ว
เมียจ้าเมียจ๋าเนี่ยพอจะรู้จักแม่แว่นแก้วหรือเปล่าจ๊ะและบ้านของแม่แว่นแก้วน่ะอยู่ตรงไหนพาพี่ไปได้หรือเปล่า
ไม่ตายตายตายแล้วทำไมเมียจะไม่รู้จักเลยจ๊ะป้างแม่นางแว่นแก้วอยู่ที่ท้ายดงกล้วยตรงนู้นเนี่ย
อยู่ทางนู้นเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะผัวจ๋า
รู้แล้วพี่
เอ้ย
แล้วผัวจ๋าผัวจ๋าเนี่ยจะถามหาแม่นางแว่นแก้วทำไมล่ะจ๊ะผัวจ๋า
ถ้างั้น เออ ก็คือพี่
ทำไมจ๊ะ
รักเขาว่าอยากได้อะ บอกไปเลย
อะไรกันจ๊ะ
นะ
ผัวบอกว่า ผัวรักแม่นางแว่นแก้ว
จ้ะ ใช่จ้ะ
พูดแบบนี้ มันเจ็บที่เจ็บที่
เฮ้ย เจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บจี๊ดที่ใจ
พาพี่ไปได้ไหมจ๊ะ
ผัวขอเมียอย่างนี้เลยเหรอ
ก็พี่บอกเลยไม่พูดตรงๆเลยไม่อ้อมไม่โกหกด้วย
ก็ได้ถ้าในเมื่อผัวอยากจะมีเมียใหม่สักคนหนึ่ง
เขา ขอมีคนหนึ่งได้ไหม
ไปขอมีคนหนึ่งก็ได้
โอ้ยใจดี
เมียจะเป็นเมียใจพระจะพาผัวไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ได้
โอ้ ผมใจดีจังเลยจ้า
เขาก็อยากมีเมียใหม่สิก็เราพูดจาไม่รู้เรื่อง
พาไปก็ได้
ยอมนะยอมนะ
นอกเรื่องกูไม่ยอมนะเว้ย
อุ้ย แหมเสียงแข็งจัง
ไปเถอะผัวจ๋า ถ้าผัวอยากจะไป
เอะแล้วเราจะไปกันยังไงล่ะจ๊ะ
เมียจะพาไปเอง เดินไปมันไกลมากเดี๋ยวเมียจะเรียกตุกตุกไปให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
ในดงกล้วยนี่เหรอจะมีรถตุ๊กที่ไหน
ใช่แล้วเมียโบกประจำเลย
อ่ะก็ได้จ้ะก็ได้จ้ะ
ตุกเตี้ยวตุกเตี้ยวจอดหน่อย
มาแล้ว
ขึ้นดีๆนะจ๊ะ
เฮ้ย
ไปจ้ะ
โอ้โห ว้าว
นี่เราต้องไปอย่างนี้เหรอเนี่ย
จ้ะ
ก็คงต้องไปแบบนี้แหละพี่
มึงพากูมาเจออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไปเร็ว
ศรรามทำเป็นไหม
โอ้โห ไปด้วย
เฮ้ย
ปวดเอวเลย ได้ไหมจ๊ะ
ไปจ้ะ
ไปถูกนะ
ไปเลย
ระวังนะขับช้าๆจ้ะใกล้จะถึงหรือยังจ๊ะ
พลายผัวหารู้ไหมว่า
โอ้ย ใกล้แล้วจ้ะผัวจ๋า
หญิงผู้นี้เขาคือนางตนีนั่นเองครับพี่น้อง
พาพี่ไปถูกแน่ๆนะ แม่แก้ว
เฮ้ย
ใกล้จะถึงแล้วจ้ะผัวจ้ะผัวจ๋า
เฮ้ย
หลุดโค้งหน้านี่แหละจ้ะผัว
เฮ้ย
ไปจ้ะ เลยเขาย้อยแล้ว
นั่นไง
อ่า
ถึงหรือยังจ๊ะ
นะ
พอแค่นี้จ้ะ
อุ้ย
ทำไมอะจ๊ะ
ล้อแม็กแตกไปซะแล้ว
โอ้โหดีนะถึงพอดีเลย
จ้ะ
หนักขนาดแบตแตกเลยเหรอ
โอ้ยถึงแล้วจ้ะผัวจ้ะผัวจ๋านี่แหละจ้ะเรือนของแม่นางแว่นแก้ว
ที่คุ้มนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเมียจ๊ะเมียจ๋าถ้าอย่างนั้น
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะขึ้นไปหาแม่แว่นแก้วเลยนะจ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวจ้ะผัวจ๋าอุ้ยเมียจ๋าเนี่ย
มีอะไร
คงจะพาผัวจ๋าขึ้นไปไม่ได้หรอกจ้ะ
อ้าว
เพราะว่าผีบ้านผีเรือนที่นี่เนี่ยอุ้ยดุร้ายน่ากลัวเหลือเกินเมียจ๋าขึ้นไปไม่ได้จ้ะ
อ๋อ เรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวพี่จัดการเองก็ได้จ้ะ
จ้ะ ได้เลยจ้ะ
ผีบ้านผีเรือนเหรอ
ใช่แล้ว
จัดการเลยพี่
เอาคนละมุม
ผีบ้านผีเรือนแค่ข้าวสารเสกก็เอาอยู่แล้ว
หน้าบ้านหลังบ้านช่วยช่วยกัน
จัดการเลยนะพี่
ระวังนะจ๊ะผัวจ๋า
ดูให้ทั่วๆนะ
มา
ที่นี่ของเขาแรงด้วย
โอ้
เอาละครับ ไล่เวทมนต์คาถาใช้ข้าวสารเสก
ตายละ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
พบกับ
เก่งมากเลยจ้ะ
ผีหอกครับพี่น้อง น้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียร
มาแล้ว
มาแล้วครับบาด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 
อีกหน่อยติ้ว
จะมีหางอีกนิดนึง
มีใครมา ไหนจ๊ะ
นิดหน่อยค่ะ
ไอ้ผีตัวไหนเนี่ย
จะกล่าวถึงพี่หอกเอ้ยออกโลเต้นไม่เคยเห็นภายนอกเอ้ยออกทลา มันกล้ามากเลย ออกกระเจิญเลิศไล่อ้างเอ้ยไปมาถึงกันกลางความหนาเอ้ยไม่พาที ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ผีแดนเซอร์
ว่าตาย ตายเลยแบบนี้ค่ะคุณแม่ ใครกันมันกล้ามาเหยียบถึงเฮือน ผีบ้านผีเรือนกระเจิงหมดเลย เหลืออีผีหอกตนเดียวเท่านั้นแม่ เอาไม่อยู่ผีบ้านผีเรือนเอาไม่อยู่ฮะมันนะทำไมมันแน่นอนมากเลยนี่ขอดูหน้าหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เป็นไร
เอาจ๋า โอ้ขอบคุณครูต่อยนะคะ วันนี้หนูชื่อผีหอกนะครูต่อย
ขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ โอ้ยนั่น ตัวเอง ตัวเองไม่ต้องตกใจ ตัวเองตกใจไหมเอาดีๆตกใจไหม
ตกตกใจตกใจเสียงเนี่ยแหละ
ไม่
หลอดลม
คือแบบ
ฟีบตัวหรือเปล่าครับ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คือว่าตรงนี้เราเป็นใหญ่ เธอเข้าใจใช่ไหมเราคุมตรงนี้หมดเลย ทีนี้เราต้องมีอำนาจนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าใจเราหน่อย แต่ว่าแต่ เธอมีธุระอะไรหรือเปล่าอ่ะคือแบบเธอต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยขึ้นมาแบบพี่
ผัวจ๋า
เอ้ย
เชิญจ้ะ
เธอไม่ได้มาคนเดียวหรอก เหมือนใครอยู่ข้างหลังผมยาวๆใครอ่ะ
จ๋า
โอ๊ย เหมือนเรารู้จักเลย จริงๆ
มานี่กันจ้าผัวจ๋าผัวจ๋า
ใครใครจ๊ะ
เนี่ย
ตานีหรือเปล่า
เมียรู้จักดีเลยจ้ะ
รู้จัก
ผี my friend
ฮะเป็นไมเกรนกัน
my friend ที่แปลว่าเพื่อน
อ๋อเห็นนอนอย่างนี้
อ๋อ ผีเพื่อนเหรอจ๊ะ
ผีเพื่อนจ้ะ
เออพี่ต้อง
เดี๋ยวเมียจัดการเองนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
ผัวจ๋ารอดูสัญญาณจากเมียก็แล้วกัน
เหมือน นึกว่าใคร
เฮ้ย จะรู้เรื่องไหมเนี่ย คุ กันก่อน
ไม่นึกว่าใครสวยขึ้นเยอะเลย
อยู่แล้ว
ตอนนี้
แค่นี้เอง
เพื่อนเพื่อนสิ
แหม ไม่เจอกันนานเลยนะมึงสบายดีนะ อีห่อ
มึงนี่สิ มานี่
ทำไม
มึงนี่ไม่รู้อะไรเลยเนาะ
อะไร
ต่อหน้าผู้ชายมึงมาเรียกอีหอกยังไงล่ะ
ก็มึงชื่ออีหอกกูก็เรียกมึงอีหอกอีหอกมาตั้งนาน
ได้
มึงจะให้กูเรียกมึงว่าอะไร
อายเขาอายผู้ชายต่อหน้าผู้ชายต้องเรียกอีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
พิมพ์
กูขออีกรอบ
พิมพ์
ชื่อเหมือนเบ่ง
เออ ไม่เจอกันนานเลย
เออครั้งเดียวพอเดี๋ยวเสียงไม่หาย
เออพอ
โอเค
กูเรียกมึงแค่นี้
พิมลี่
พิมพ์ว่า
เดี๋ยวก่อน
คือ
ว่าแต่มาหาเพื่อนทั้งทีน่ะ มาหาผู้ชายมาไม่มีเผื่อเลยไง
ไม่อยากจะคุย
มันต้องเผื่อดีแบบนี้อ่ะ
มีผัวมาด้วย แต่ว่ามีเพื่อนผัวมาอีกคนแหละ
จริงเหรอ
สนเปล่า
แนะนำมา
มีเพื่อน ได้
เดี๋ยวแลกไลน์เลยนะถูกใจ
พาอะไรฮะ พาอะไร พี่พาอะไรฮะ
ฮะ
พอดีว่าเพื่อนอยากจะพี่พาอะไรอะค่ะ
สงสาร
เพื่อนชื่อพี่เลยค่ะ
เรียกเขามาเจอเลยดีกว่า
นี่เลยค่ะ
ไปพี่ไป
ไม่ต้องเป็นแม่สื่อให้แล้ว
ปรีค่ะ
เราเอง เรามีชื่อว่าพายอะไรนะ
ตาเน่ คนนี้เหรอ
ก็คนนี้แหละเพื่อนผัว
เฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆปะเอาดีๆพูดกันดีๆปะเอาดีๆปะ
รู้ได้ไงกูเอาไม่ดี
เฮ้ยเอาอะไร
ฮะ
พี่พูดอย่างนี้ได้ไง
พี่
อะไร
เอาใจเก่ง
อ๋อ
เป็นเพื่อนมาตั้งนานไม่รู้เหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยโจ๊กโจ๊กเนี่ยเขาไม่บริโภคกันหรอกจ้า
อ้าวแต่นี่เป็นโจ๊กหม้อใหญ่
ไม่สนไม่กินค่ะ
อิ่มเหมือนกัน
วันนี้
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบเลย
โจ๊กต้มยำ
มาทำไมอันไหนพูด
คือที่มาเนี่ยที่จริงก็ไม่จะมาเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
เฮ้ย
คือจริงๆเราไม่ได้เตะฉันจะมาเลย
ตอนนี้มันร้องไห้ โอ๊ยแต่เอ้ยไม่ต้องร้องจริงๆโอ้โหเข้าใจดิเวลากับเพื่อนกันน่ะมีอะไรก็พูดมีอะไรก็บอกไม่ใช่มาร้องไห้แบบนี้เสียใจคือเสียใจใช่ไหม
มัน จุกอยู่อก
โอเค เสียใจ
คือว่า ผัวเขาชอบผู้หญิงบ้านนี้
แม่พระ
ใช่
พาผัวมาหาผู้หญิงอีกคนนึง
คือกูต้องยอมพาเขามาเองเพราะว่าถ้ากูไม่พาเขามาเขาก็จะส่งไลน์คุยกันกูก็จะไม่รู้ไง
อ๋อ นอกเรื่องใช่ไหม ในเรื่อง
เออ
ก็พอ
ก็ได้ กูไม่ตัดค่าตัวหรอก
รับมาแล้วจากคุณป้าดวงแก้วค่ะนี่
อ๋อ ได้ไหม
เอางี้
ขอขึ้นไปบนเรือนหน่อย
ไม่ใช่เรื่องยาก
เออ
นี่ถ้าหากว่าตอนนี้นะเอ้ยถ้าหากว่าผีหอกนะ
เออ
อนุญาตหนูเล่นผิด แม่หัวเราะดังนะ ถ้าหากว่าผีหอกอนุญาตตนเดียวเท่านั้น
อืม
ไม่มีใครกล้ามีปัญหา
เอองั้นขอขึ้นไปหน่อย
เออได้อยู่แล้ว ได้
อะไรวะ
แต่ว่า
ลีลา
มานี่มาตรงนี้ตรงกลาง
ทำไมยังไง
นี่ไหนๆก็พาผู้ชายมาหาผู้หญิงบ้านนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ
เอางี้พูดตรงๆผัวมึงน่ะ
อืม
ผัวมึงนะ
เออ
กูขอซิมเบิงแน่
เอออีหอก
อะไร
จะยืมผัวกู
ขอยืมหน่อยขอยืมชิมหน่อย
มึงจะยืมผัวกู
เออ
จะยืมผัวกู
ใช่
วันนั้นยืมตังกูแล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนเงิน มีเงินก็มาคืนกูมา อย่าลีลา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  ใช้กูเถอะกูมีภาระอย่าลีลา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  กูไม่อยากกินมามามึงจะโดนด่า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 มามาละมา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  มาคืนเงินกูมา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 เออมันไม่ทัก
พอพอแล้ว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 พอ
ไม่ทัก
เห็นคุยกันอยู่สองคนไม่ให้กูทักนี่หว่า
ใช่แล้ว
นี่หัวหน้า
ว่าไง
มาทวงอะไรหน้าเวที
ทำไม
ทวงแล้วเคยให้ไหม
ไม่เคย
ก็ไม่ก็ได้เลยกับหน้าด้านทวง
เออ
เอางี้
ชิมผัวเหรอ
ขอซิมบึงแน่จ้า
ดีเราจะได้ออกพร้อมเบลไง
อีหอก ไปชิมผัว
เอาไว้เบล
แต่นี่มันผัวเพื่อนผัวเพื่อนมันจะไปรวมกันได้ยังไง
ไม่เคยได้ยินผัวเพื่อนก็เหมือนผัวเราของของเพื่อนก็เหมือนของของเราเอาเป็นว่าจะให้ไหมเอ่ย
อีหอก นี่มันผัวเพื่อนนะ
ใช่ทำไม
สรุปว่าถ้ามึงไม่ให้ขึ้นไปมึงกับกูมีเรื่องกันวันนี้แหละ
อ้าวมีก็มี
เออมา
เอาแล้วครับ
อีหอก
หนีไปแล้วสองคน
อ้าวเอามา
เพราะเรื่องตัณหาพาหึงประเดี๋ยวเถิดมึงอีหอก
พอก็พอ
เดี๋ยวกูจับมึงดัดทัดดอก
ไม่สน
เฮ้ยเตือนอีผีหอกบอกให้
ทำไม
นี่ผัวกู อยู่มาก่อนใหญ่มึงเร่ร่อนวิ่งแร่
เป๋
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาสุ่มซัดอะแล้วฟาดด้วยแส้อีผีตับแย่ตัวใหญ่
ไม่กลัว
อี อีหอกเดี๋ยวกูจะประหารให้มึงวิ่งหอกบานตะไทยตะไทย รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว
ไม่กลัวเว้ย
เออมา
อีผีมีหนอเอ้ย อีผีมีหนอ อีตอตะเน
เออ
ไออีผีหิว วี วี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 มาเวง
กูเอามาหวีเดียวลากซะยาวเลย
อ๋อเหรอ
ลากซะหลายหวีเชียว
อีผีมีหนอเอ้ยอีตอตานี
ทำไม
อีผีหิ้วหวีมาวิ่ง
เออ
แหมอีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีทิ้ง
กูฉีดโบท็อกซ์แล้ว
หอแย่งชิงผัวชัย
ปากดี
ฟังนะอีตอฟังอีหออองตัวกูอยากได้ผัวนะมึงมาเพื่อ
ผัวกู
ก็ได้กันทั้งคู่ก็แบ่งกันคนและครึ่ง
ไม่แบ่ง
บอกสิผัวมึงได้ไหม ถ้าไม่ให้ผีหอต้องมีปัญหา
อ๋อ
งั้นมึงก็อย่าขึ้นไป
เออ
ฮะ
เฮ้ย
กูไม่ขึ้นไป
ก็ไม่ยอมเว้ย มาพูดเล่นไม่รู้เรื่องกูชักจะเคืองจะขึ้น
ขยัน โอ้โห งั้นมึงก็รีบตอบมาอย่าทำมึนอ่ะเดี๋ยวความดันนะกูขึ้นนะไปใหญ่
เอาให้กูบอกไม่ให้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 
โอ้ก็กูอยากได้ทำผัวกู
เอาแหมอีนี่แหมมึงชักอะใจยั่ว
บอกเลยอะเรื่องผัวนะกูอยากได้
ปะโถอีผีหอกหัก
เอตาเนและกูชักกะโมโห
เฮ้ยกูไม่อยากตอบมึงโต้
มึงอย่ามัวเดินคอชุยชาย
เดี๋ยวกูจับหอกหักกระชากกระชากกระชากโอ้โห
ว้าย พอแล้ว
ทำไม
มึงเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม
กูเล่นกับมึงอย่างนี้แหละทำไม
กูจะจับกล้วย มึง ปลอก ถึงปลาย
อีหอกได้วันนี้มึงกับกูตัดเพื่อนกันไปเลย
ตัดก็ตัดสิเว้ย
มาสิวะ
เอาแล้วครับ ผีกับผีสู้กันแล้ว เฮ้ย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  เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิเกตัวอื่นจะออกมั่ง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ไปเอา
ตีกันอยู่ได้
ว้ายว้ายช่วยด้วย
โอ้ยตีกัน
ช่วยด้วย